เอาละฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Black Myth Wukong หรือว่าไอจอน้อยของเรานั่นเองนะครับผมเย่ โอเคฮะคุณผู้ชมมา คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod รัดเกล้านะครับผมนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่อย่างเท่เลยเพิ่มความอินแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟี้ยวจัด โอเคฮะคุณผู้ชมขั้นตอนเป็นไงไปดูกันเลยลิ้นพัน let's go ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้ผู้ชมโหลดไฟล์ตัวนี้นะไฟล์ mod เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมกดตรงนี้นะ manual อ่าพอ manual เสร็จจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมให้กดคำว่าว้าวให้กดคำว่า slow download นะครับผมเสร็จแล้วอ่า รอประมาณห้าวินะครับผมแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะฝั่งขวาตัวที่เราดาวน์โหลดอันนี้ผมขออนุญาตผมเปิดดาวน์โหลดไปแล้วอ่านี่เป็นไฟล์อย่างนี้เราดาวน์โหลดไว้เสร็จแล้วต่อมาขั้นตอนที่สองนะครับผมให้พับหน้านี้ไปนะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นโฟลเดอร์ตัวที่เราโหลด mod มาก็คือนี่จะเป็นชื่อโฟลเดอร์แบบนี้ Wukong Cursed Headband ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะโอเคแล้วก็ฝั่งขวานะครับผมจะเป็นโฟลเดอร์ตัวเกมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิธีเปิดโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับผมให้คลิกขวาที่ตัวเกมนะแล้วก็เลือกจัดการแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ภายในเครื่อง อ่าเราจะได้หน้านี้นะครับผมขออนุญาตเปิดเดี๋ยวนะ เอาวันนี้อ่าฝั่งซ้ายจะเป็นที่เราดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาเป็นโฟลเดอร์ตัวเกมเหมือนเดิม ทีนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมให้ผู้ชมกดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดนะ wukong อ่าแล้วก็นี้ Content Pack เข้าไปเรื่อยๆเลย เข้าไปจนกระทั่งถึงโฟลเดอร์นี้นะครับผมนี่นะ Wukong Cursed Headband นะเสร็จแล้วทีนี้ต่อมาครับผมฝั่งขวานะผู้ชมกดนี่ บี หนึ่ง Content Pack แล้วก็ Mod โอเคเราจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับผมฝั่งขวานะถ้าคุณผู้ชมไม่เคยลง mod เลยตรงนี้ก็จะอาจจะโล่งนะครับผมอาจจะไม่มีอะไรนะ เสร็จแล้วทีนี้ฝั่งซ้ายคุณผู้ชมเอาโฟลเดอร์นี้ครับผมนี่ไฟล์ตัวนี้นะ ลากเข้าไปใส่เลยอ่าอย่างของผมมีอยู่แล้วใช่ไหมก็โอเคอ่ากดข้ามไปได้ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับผมให้กดคัดลอกนะแล้วก็ลากมาใส่เราจะได้เก็บอ่าโฟลเดอร์ต้นฉบับตัวนี้ไว้นะครับผม โอเคพอเสร็จปุ๊บนี่ขั้นตอนที่สองนะครับผมต่อมาขั้นตอนที่สามนะครับผมกลับไปหน้าตัวเกมนะเอ่อกลับไปหน้า Steam นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกคุณสมบัติ แล้วก็ใส่นี้ครับผมไฟล์ Open Log นะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่คำนี้อ่า mod จะไม่ทำงานครับผมโอเคเรียบร้อยขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามต่อมาขั้นตอนที่สี่นะครับผมเปิดเกมเล่นได้เลยนะ อ่าอันนี้ผมเปิดอยู่แล้วนี่ เท่มากๆโหเป็นไงเพิ่มความอินแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมีรัดเกล้าแล้ว อ่าการใช้รัดเกล้านะครับผมมันจะ ใช้ได้สองแบบคือนี่ใช้เป็นอ่าหงอนตั๊กแตนนะผมไม่แน่ใจหงอนตั๊กแตนหรือแมงสาบนะเสร็จแล้วอีกอันนึงก็คือ นี่เป็นตัวนี้ ที่คาดหัวแสวงบุญ ถึงจะเป็นรัดเกล้านะถ้าเป็นอันอื่นจะใช้ไม่ได้นะครับผมนี่ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นนะ นะมันจะขึ้นแค่นี้นี่ มันจะขึ้นแค่อ่าที่คาดหัวนี้แล้วก็เป็นตัว นี่ หนอนแมลงสาบ เป็นไงหูย อย่างเท่เฟี้ยวจัด มาเดี๋ยวผมไป test อ่า ตีมอนตีมอนมาตีสักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวนะตรงนี้เดินไกลปะ เชี่ยไกลแน่เลย ไกลไหม แทมแทแลแลมแทมแทม แทมแทมแทนโอเคไม่ไกลเท่าไหร่มา test ซี test ที่คาดหัวยู จู ดู เออ ตีแม่งเลย เอ้ยเก็บสองโอ้โหเป็นไงอย่างเฟี้ยวคุณผู้ชมชันจ้ายังเอาพลัง นี่ร่างแยกเราก็ใส่ที่คาดหัวด้วยนะเป็นรัดเกล้าเหมือนกัน ใช่ปะเออโอเคใส่เหมือนกัน เฟี้ยวจัดโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้ถ้าอ่าผมมี mod อะไรดีเดี๋ยวผมมาอ่าลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอให้คุณผู้ชมเล่นเกมมีความสุขสนุกไปเกมนะครับผมเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม